เล่นโหมด rank นะครับผม จะเล่นแบบแนวไม่ซ้ำไม่ซ้ำศพใคร ไม่ยิงใคร นั่งปั๊มยาอย่างเดียวครับผม เอาสู้กับเฮียได้ไม่ได้
เอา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 งงงงงง
Run. สับเพื่อนหนีไปแล้วว่ะเฮียอะไรกูอ่ะ
วิ่งตามเพื่อนดิรอเฮียอะไรแล้ว
เอา เอา
ใครยิงมาจากไหนวะ
เฮีย นู่นอยู่นู่นหมดเลย
เจ้าผมจะเอาแต้มไหมพี่งั้น
ยื้อเวลาไว้น้อง สักเหลือสักแปดคนน่ะ ค่อยตาย
อือหือ
พี่
อื้อหือ
โอ้ย
กู
นี่ไงแปดคนไม่ละมึง
เจ็บเจ็บ วิ่ง
แปดคนไม่ละมึง
อ้าว
ดูตรงนั้นนะแปดวิไอ้เหี้ย
อะ แตก
อื้อหือ
บอกพี่หนูไม่ไหวแล้วพี่หนูไม่ไหว
อื้อหือ
อื้อ
แล้วไม่ไหวแล้ว กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผม RY Aelear Channel หรือว่า รีคุง จ้า วันนี้ก็จะมาเล่น Free Fire นะครับผม อย่างที่พูดไปก็จะมาเล่นในโหมด จัดอันดับนะครับ เอ้ยเดี๋ยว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 ไม่ได้เปลี่ยน โอเค โหมดจัดอันดับนะครับผม ระหว่างรอเพื่อนนะครับผมก็จะมาสุ่ม สุ่มสุ่มสุ่มเขาเรียกว่าอะไรวะ สุ่มสุ่มสุ่มเอิม ไม่ใช่อันนี้ตังค์ไม่พอ สุ่ม อันนี้เหรอ อันนี้ก็ตังค์ไม่พอเหมือนกัน อันนี้เหรอ ไม่มี ไม่รู้ ไม่ชี้ สุ่มอะไรวะ นี่สุ่มไอ้นี่ ชุดหล่อเท่ ก็ จะบอกว่า เปิดเพลงหน่อย โจะโจะ โจะ โอเคลิขสิทธิ์เต็ม <laughs> ต้องการใช้เก้าไดมอนด์เพื่อหมุนแบบธรรมดาใช่หรือไม่ ไม่ใช่ เฮ้ย ใช่สิ เออ
Everybody put your hands in the air.
ติ๊กติ๊ก เฮ้ย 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 แม่ รับสอนก็ได้แหละ เฮ้ย เฮ้ย คือตัวอะไรวะ มันคือตัวอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือตัวอะไรวะ เดี๋ยวนะ นี่เหรอ อุ๊ยหล่อเท่ ว้าวหล่อเท่ สุดท้ายแล้วนะ สุดท้าย
Everybody put your hands in the air.
โอเคครับผมตอนนี้เพื่อนผมก็มาแล้วนะครับผม กว่าจะมานะมึง <laughs> มาอันนี้ก็กดเริ่มเลยครับผม เล่นโหมด RANK นะครับผม จะเล่นแบบแนวไม่ซ้ำไม่ซ้ำศพใครไม่ยิงใคร นั่งปั๊มยาอย่างเดียวครับผม <laughs> เอาไปกันเลยไปลุยกัน นี่ลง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 นี่
ลงเลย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 
ลงตรงนี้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 ลงลงลงตรงนี้ลง
ลงไหนวะเนี่ย เออลงแล้ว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 
เอา
เอาเนี่ยลงแล้วเนี่ย
ใครมันลงวะ
มึงไปไหนไปไหนไปเอาก็มึงก็มึงบอกลงนี่ลงนี่ลงนี่กูเลื่อนลงเลย
เอา คือ
อะไร ไอ้เหี้ยแม่งเข้าใจผิดว่ะการสื่อสารที่ผิดพลาดไอ้เหี้ย เออไป
อุ้ย คน
กลัวอะไรอ่ะ <laughs> มันไม่มีหมาหรอกมึงมีแต่คนนี่แหละ ไอ้ใครยิงใคร
เบิดสวย
กู วางกับระเบิดแม่งเยอะเลย ไอ้ห่านี่ไม่ต้องตาย เอ้ยใครยิง ไป
เฮ้ยล้ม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 กูนี่กูจะล้มกูจะล้มกูจะล้ม
ไอ้ลี่ไหนบอกโอเคตาเออกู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 ในบ้าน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  โป้ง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 ไม่ได้ยิงนะทำเสียงเฉย
เพื่อนเพื่อนมาเอายามาเอายา
โป้ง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 
ไอ้เชี่ยไม่มียาว่ะ
เนี่ย
เข้าสู้ประเทศได้ไม่ได้
เอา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 งงงงง
Run. สักตัวได้หมดเลยครับ เพื่อนหนีไปแล้วว่ะเฮียไม่รักกูว่ะ
วิ่งตามเพื่อนหนีรอเฮียอะไรแล้ว
เอา เอา
ใครยิงมาจากไหนวะ
เฮีย นู่นอยู่นู่นหมดเลย
หืมเสื้อขาวมาเลยเฮีย
พี่ผมเบอร์สองเอง ขอโทษนะพี่ เจ้าผมจะเอาแต้มให้พี่งั้น
โอเคโอเค
ให้มันชุบให้มันชุบ
น้องน้องจะเอาแต้มให้พี่จัดไป
อืม
ยื้อเวลาไว้น้องสักเหลือสักแปดคนน่ะค่อยตาย
อือหือ
พี่
อือหือ
กูรู้
โอ้ยเจ็บเจ็บ
นี่แปดคนแล้วมึง
วิ่ง
แปดคนนั่นแหละมึง
อ้าววิ่งอ่ะ
มึงตรงนั้นนะแปดวิไอ้เหี้ย
เจ็บ เอาจับ
ไอ้เหี้ยวิ่งหนีเป็นหมาเลยสัส
หยุด
เจ็บขาเออ
ส่งส่งแล้วน้อง น้องบอกน้องบอก
วิ่งวิ่งจับตีนแตก
อื้อหือ
น้องบอกพี่หนูไม่ไหวแล้วพี่หนูไม่ไหว
อื้อหือ
อื้อ
แล้วไม่ไหวแล้ว
อ่ะ
ยิง โอ้โหโทษที
ไหนวะพี่
ไม่เป็นไรครับไม่
ยิง
ไหนวะ
เป็นไรครับไม่
ไม่เลิก
ลี่แปดนาทีมึง
เป็นไรครับ
ว่ากูว่า
ไหวไปหน่อย
ว้าวฮ่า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 ฉันอยู่บนเครื่องบินอ่ะฮ่าฉันเป็นคนที่รวยมาก
เออ ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มเดี๋ยวพี่จะพาแว้นรถนะป่ะ กูเจอคนแล้วไอ้เหี้ย
ไป ไปเลยพี่ไปเลยพี่ขึ้นเลยชาวเอาเลย
ไป มาแล้วไอ้
เอายังไม่ขึ้นเลยเฮีย ยังไม่ขึ้นเลยสัตว์
แบ็คแมนอ่ะมันบินไม่ได้
รู้จักว่าโรบินสายควันไหนเฮีย
เฮ้ยเมื่อกี้ไงควันมันเยอะป่ะล่ะเออใครไปข้างล่างข้างล่างคนเยอะข้างล่างคนเยอะข้างล่างสิบคน
อันนั้นโรเบิร์ตเฮีย
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวซ้าย
ไหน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 
มึงจะไป คิดรัวเกิน
ได้ยินเสียงด้วยเหรอ ไอ้เหี้ยได้ยินเสียงเฉย
ไหนไม่ใช่เอ้ย
นี่เอ้าไอ้เหี้ยคิดว่ามันจะเหิน
คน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  เห็นคนยัง
ไหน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 
ข้างล่างเลยข้างล่างเลย
โอเคไม่เชื่อหรอกเดี๋ยวลงไปเช็คก่อนเดี๋ยวมา
ไปไป
ไหนวะ เฮ้ยคนจริงด้วยคนจริงด้วยคนจริงด้วย
คนอะไรวะ
ในบ้าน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  เขาในบ้าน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 
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มึงเห็นปะมึงเห็นปะเมื่อกี้มึงเห็นปะ
เห็นเห็น
ตรงนี้กูจอดหน้าบ้านอะ
เห็นเห็นเห็น
ไอ้นะไอ้นะไม่เห็น
ใช่ไม่เห็นไม่เห็น
ตรงนี้อะ ตรงเนี้ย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 
เออตรงไหน ไหนวะไหนวะไหนวะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยข้างหน้าข้างหน้าบ้านเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเออเนี่ยในบ้านเนี่ยบ้านเนี่ย
ใช่เหรอ โอเคโอเคโอเคลงไปลงไป ขึ้นมาขึ้นมา
เอ้ยเอ้ย เอ้ยตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยตัวหนึ่งตรงนี้ด้วย
ขึ้นมา <laughs> มันจะไปทำไมล่ะ
ไม่ใช่อันนั้นอันนั้นยางอันนั้นยางตัวทีเห็นดำๆคิดว่าคน
มันไม่เห็นแล้วเป็นเห็นแต่ลูกศร
เนี่ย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 เห็นไหมเห็นไหมตรงเนี้ยตรงเนี้ยเฮ้ยเนี่ยที่กูจอดในบ้านเฮ้ยมันเห็นกูมัน
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 
เห็นมันเห็นกูเนี่ยเนี่ยมันอยู่บ้านหลังเนี้ยบ้านบ้านบ้านหลังเนี้ย
โอเคโอเค
ขับมอเตอร์ไซค์เล่นเลย
ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยคนอะไหนวะคนไหนวะ
ไหนไหนไหน เห็นไหมเห็นปะยังไม่เห็นหรอกเดี๋ยววะ
ยังไม่เห็นยังไม่เห็นยังไม่เห็นอยู่ไหนวะ
ข้างหน้าเนี่ยเมื่อกี้ผมบ๊อบอะเมื่อกี้ผมบ๊อบเลยไปไหนแล้ววะ เดี๋ยวหยุดใจเลยก่อน ไม่มาว่ะมึง ไปไหนแล้ววะ
Nope.
เฮียเมื่อกี้กูเห็นคนหนึ่งอะ เออ
เดี๋ยวขึ้นไปไหม
ชั้นบนปะวะ
น่าใช่แหละ
เจอปะเจอปะเจอปะ
ไม่เจอเลยวะ
ไม่มีหายไปไหนแล้ววะ เฮ้ยแม่งหายไวเกิน
เออก็ เออเนาะ
ไปไหนแล้ววะ
แม่งเออไม่ไหวแล้วหลายรอบแล้วเนี่ย
เมื่อกี้มันเขินกูว่ามันเป็นผู้หญิงด้วย
เออใช่ใช่น่าใช่แหละ
ข้างหน้านี่ข้างหน้าในบ้านข้างหน้าสองตัวเออเออของจริงเจอแล้วเจอ
เออกูกูลงไม่ได้เอ้า กูหลุด
ใช่เหรอมึงล่วงอ่ะมึงตายอ่ะ
กูบั๊กเหรอ
เฮ้ยยิงไม่โดนกูยิงอ่ะ ทำไมกูยิงไม่ได้อ่ะ
Nope.
กูบั๊ก กูหลุดเกม
ไอ้เหี้ยกูตาย
มึงเชื่อปะ
ไม่เชื่อ
ยัง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอ้ากูกดผิดเก็บของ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 กดอะไรวะกด F นี่หว่าไอ้เหี้ยกูกด E ทำไมเนี่ย
กด E กด E แล้ววะ
กด E มันใช้ skill ไอ้เหี้ย
เอาเหรอ เอ้ยเอ้ย
ไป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 
เอ้ยมึงจะเล่นถังอีกแล้ว
ไม่เห็นมีคนเลย มึงมึงก็รู้กูนินจาเก่าไอ้เหี้ย
นินจาอะไรวะนารูโตะใช่ปะ
ฮัตโตริไอ้เหี้ยนินจาพัดลมไอ้สัตว์
อ๋อ มียาเพื่อนมียาป่ะ
ใช่อ่ะมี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 
เอายาวางนี้หน่อยเดี๋ยวกูทำวิธีบั๊กให้ดู
ได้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 
ทำบั๊กให้ดูกูทำบั๊กให้ดูเอายาว่าว่าตรงว่าตรงนี้ตรงนี้
ได้ได้ได้ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เนี่ยมาตรงเนี้ย เอา
สวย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 
เอา
สวยสวย
ซูเปอร์แมนน้อง
สวยเหรอ เออซูแมนง่วงเหรอซูแมนง่วงเหรอ
มึงอ่ะเคยรู้จักกันนี่ปะทหารอ่ะ
รู้รู้
อ่าตอนนั้นกูไปกูนี่ใช่เปล่ากูไปจับใบดำใบแดง
อ่า
ตอนตอนอายุสามร้อยหกสิบห้า
เอาในบอกสิบแปด
เอาเหรอไอ้เหี้ยไม่ใช่ เออตอนนั้นอ่ะเออ
เป็นเองเป็นเองไม่ใช่เหรอเป็นเองไม่ใช่เหรอ
เออใช่นะเป็นเองแหละแล้วก็ จะขึ้นมอเตอร์ไซค์ทำไมล่ะ
อยากฟังเรื่องเล่ามึงไงไอ้เหี้ยกูเลยต้องขึ้นมอไซค์มานอนวันนี้
อ่าอ่าอ่า อ่าแล้วแล้วก็คือตอนนั้นอ่ะเขาได้บอกเขาได้มีแบบมีคนมีคนหนึ่งอ่ะได้ได้บอกว่า
ว่าว่า
คุณขยันมากเลยนะ เดี๋ยวจะจะแต่งตั้งให้คุณอ่ะ
อ่า
เป็นผู้บริหาร
อ่าบริหารหมายถึงบริหารวงการทหาร
ประเทศ บริหารประเทศ
ไปได้เหี้ยเจอกัน ไอ้ซูเปอร์แมนมันต้องบินได้ใช่ปะ
ใช่ดิเออ
กูจำได้กูเคยดูเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวขอลองดูดิ
โอ้โหเนี่ย ไหนโชว์
ไหนวะ มันต้องบินได้จริงป่าวะ
เชี่ยสไปเดอร์แมนมันต้องฝึกโดดเนี่ยมันต้องฝึกโดด
ต้องโดดมันต้องมันต้องหาที่เกาะไงเออ
ไม่มันต้องฝึกโดด ใช่ไอเนี่ยมึงเป็นซูเปอร์แมนมึงไม่ต้องหาที่เกาะหรอกเชื่อกูไปเลย
ไป วู้บินดิบินดิบินเอ้ยไม่บินว่ะ
ไม่เห็น ไอ้ลี่มึงบินไปไกลยังวะเหี้ยโอ้ยมองไม่เห็นนะเนี่ยไอ้สัตว์ไปไหนวะ
อุ้ย อยู่นี่ข้างล่าง แล้วกู
มึงรู้ป่าวว่ามันเป็นมันเป็นมันเป็นน้ำพิเศษมันแบบโยนมอไซค์ไปแล้วแบบเคยเคยฟังเรื่องไอ้นิทานขวานปะขวานเงินขวานทองอ่ะที่โยนไปแล้วมันจะได้ขวานเงินขวานทองอ่ะเมื่อกี้กูโยนมอไซค์ไปนี่กูออกรถสปอร์ตแล้วตอนเนี้ย
เออ เฮ้ย
เห็นนะ
เคไม่โคตรเท่เลยอ่ะ
ไม่เกินกูอ่ะ
เป็นได้ไงวะ
มันเป็นความไง
โอ้โหเหี้ยกู
ถ้าถ้ามึงโดดลงมามึงอาจจะเป็นคนที่ดีกว่าก็ได้ด้วย
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ ไม่เชื่อลอง
ลองดิลองดิ เออ
เจอคนรีเจอคนเจอคนข้างหน้ากูข้างหน้ากูตรงสลิงแล้วก็ข้างหลังบนเขาตัวนึง
ไหน
ตรงสลิงตัวนึงอ้ามันเห็นกูได้ไงมันเห็นกูได้ไงวะ ตรงสลิงตรงสลิงตรงสลิงเยอะมากลี่เยอะมากเราอยู่กลางวงล้อมไอ้เหี้ยไม่นะ
ไม่ไม่ไม่
ไม่นะเออ
ไม่ไม่ไม่
ไอ้ลี่มึงยิงกูทำเหี้ยอะไรลี่อ๋อไม่ใช่บนเขาบนเขาไอ้สัตว์
อยากไม่ยิง
ลี่ระวัง บนเขาทางขวาเห็นไหมกระพริบกระพริบอะดำๆอะ
กูขอ ไม่ต้องห่วงลูกพี่
ไม่ห่วงแล้วไอ้เหี้ยยังไงมึงก็ตาย
เดี๋ยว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  พี่
ไม่ห่วงแล้วไอ้เหี้ยยังไงมึงก็ตายโอ้โหยิงมาสามแม็กไอ้เหี้ยโดนไม่กี่ ยิงมาสามแม็กโดนไม่ถึงสามสิบไอ้สัตว์
เฮ้ย
หลบก่อนหลบก่อนลี่หลบก่อน ลี่อย่าบวกเลยลี่ดูเลื่อนมึงแล้วกูสงสารอะ
เอ้ยเอ้า
เออ เป็นเหี้ยอะไรธนูทิ่มตาตายไอ้สัตว์
ใคร <laughs>
ขึ้นพันสองเพื่อน
เฮ้ยกูขึ้นแล้ววะกูขึ้นแล้ววะเฮ้ยกูบวกได้กูบวกกูบวก
แรงสี่แรงไอ้
ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับลุงซูเปอร์แมนกันด้วยนะครับผมก็คลิปเราจะมีการ ทำตลกตลกแบบนี้อีกไหมก็อย่าลืมติดตามที่ คลิปต่อไปกันได้เลย ไอ้ไอ้ยังไงก็อย่าลืมกดแฟนเพจกันด้วยนะครับผม ก็อย่าลืมลุ้นกิจกรรม แจกตังค์นะครับผม แจกตังค์แจกเพชร หรือว่าจะแจกเธอ เฮ้ย ไม่ใช่สิ ก็อยากกดไลค์กดแชร์หรือว่าอยากกดติดตามที่แฟนเพจของเราก็ ข้างล่าง คลิปของเราได้เลยนะครับผมเออเออ ตอนตอนนี้ก็ขอตัวลา เอ้ย ขอตาลัว เอ้ย ถูกแล้ว ตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดี ครับ